งั้นพี่เตยเอาskin อะไรนะ เอาลิงไฟไปเอาลิงอัลติเมทมา
เฮ้ยไม่คุ้มมันถูกไปก้าวพี่มอบอุตส่าห์แบบพี่ฝากเกรงใจมอบ skin ราคาแพงคือ skin อาต้าไปให้ มึงก็ไม่เอา
ไม่เอาอะแต่เล่นไปเป็น
อะไรก็กูให้ไงให้ด้วยใจแล้วมึงก็เอา skin ไฮเตะมาให้กู
พี่เต้ย เอาอะไรจะลงแรง
เต้ยลงแรงมาเนี่ย
เอาไปจะลงอ่ะ
ลงแรง
รอด้วยรอด้วยเอาหนึ่งกำลังออก
ถ้า stream lag กูจะหยุด stream ทันทีนะเพื่อป้องกันดาว
พี่เต้ยไม่ เอาว่ะพี่เต้ย skin heroic คิกซี่แลกกับ skin โอมา KFC คุ้มไหมพี่เต้ย
เหี้ย
ฮ่าไม่คุ้มไอ้เหี้ย
คูณไปคุ้มเลยยังมันหาไม่ได้แล้ว มันอาจจะหาไม่ได้อีกเลยนะพี่เต้ยเพราะเกมอาจจะลืมเลยก็ได้นะใครจะไปรู้
งั้นมึงเอา skin อลิสเตอร์ไปแล้วเอาวิโลให้กูกูได้ครบ108ตัว
ฮีโร่อะ เอาตรงพี่อะไรเตอร์
เออเอาวิโลอะ
วิโร่อะอลิกเตอร์
106ตัวเลยว่ะ
ผมมีลิกเตอร์ตอนไหนวะ ผมมีลิกเตอร์ตอนไหนวะ
อลิสเตอร์ เห็นมึงไม่มี skin ไง
ทำไมพี่ยังไม่มี
กูเห็นมึงไม่มี skin เนี่ยกูเลยจะเอา skin มาให้มึงแล้วมึงเอาอาตามาให้เออเอาวีโลมาให้กู
วี
นะผมไม่มี
โล
106 ตัว
วีโร่ ผมไม่มีวีโร่
งั้นเรื่องมากเอา skin ไฮเตะอันนั้นมาดวงดาวมา เป็นการแลกที่เหมาะสมมึงว่าไหม
เฮ้ยเตะจักรวาล
เหมาะสม
พี่เต้ยพูดไปพูดมาลืมไปมันแลกกันไม่ได้พูดไปพูดมา
ไม่เลย
<laughs> สภาเกมทำระบบใหม่
อ้าอย่ามาอยู่กับกูกูไม่ให้
เออ แลกเปลี่ยนทั้งวัน
เมื่อเราจะไม่ได้เล่นเกมกันนะเราอาจจะ แบบขายเอ้ยขาย skin เงี้ยเออพี่เต้ย
แลกเปลี่ยนกันใช้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบคนที่อยากเล่นก็เอา
skin ไหนมันไม่ใช้
skin นี้มาอย่างเงี้ย
เรา เออ skin ไหนเราก็ไม่ใช้เราก็ขายไงเออพี่เต้ยไอคิว200แล้วก็ซื้อฮีโร่ใหม่ไงเออ
ก้าวดูฉลาดนะแต่โง่ไปหน่อย
เป็นระบบที่ดี พี่เต้ยผมขายให้เตะ skin นี้50 บาท ทุเรศ เขา
เฮ้ยทำไมพี่เต้ยเล่นแบบเอาแล้ว
อีสัตว์ได้มาราคา 1คูปอง
เอ้ยเขาสุ่มกันเอ้ยถ้าเป็นไปได้นะผมอยากเอาไฮยาเตะผมอะแลกอะ skin ไอ้นาคอสอีโวอยากลองเอฟเฟกต์ว่ะ
โอ้ยเฮีย
มันจะคุ้มบ่
อีโวเลยเหรอ เล่นของ
เอออีโว
อีโวแพงกว่า
สูงวะ
เลย
นะมึง
เนี่ยมึงอ่ะ
แพงเหี้ยแพงชิบหาย
เฮ้ยให้ก้าวเชิญดีกว่า
เนี่ย
คุย
อ้าว
อ้าวให้เลิกกดนะ
กูจำได้
กด
พี่เต้
ว่ากดกากบาทไปแล้วอ่ะกดไปเลยกดไปเลย
กดกันหมดเลย กด
เฮ้ยเมื่อกี้กดกากบาทออกมาแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งห้องแม่งสั่นมาดีเลย
กดกันหมดเลย
โคตรเร็วไอ้เหี้ย มา ดูดิมีใครเล่นที่รู้กูไม่ให้ก้าวฟาร์มแน่ไอ้เหี้ย กู
อโนดูโปะ
ไม่ไว้ใจ
ดู อโนกดค้างที่ตัวกูดิ assassin 17 ตัว
อัตราชนะกูสูงอะ 557แล้วเนี่ย
assassin 17ครั้งใน rank อโนสนใจเปล่ากลัว
กูไม่ได้ห้ามไม่เสี่ยง ก้าวอะไร
ว่า
พี่เต้ยดูไอ้ก้าวมาเล่นดิ
เตอดู เตอดูอัตราชนะดูอัตราชนะ อ้าวส่งไม่ได้
ส่งไปได้อัตราเชต่ำเกินไอ้ควาย
เนื่องจาก อัตราชนะต่ำเกินไป
ไอ้ก้าวอย่าปั่นนะไอ้เฮียนี่
อ่ะไม่เล่นไม่เล่นเราเล่นเราเล่นเออเล่นอะไรดี carry เด้อ
ถ้ามาโดนแย่งซาต้าทุกอย่างจะชนะ
ถ้าเล่น
เอ้ยนี่
แบนอะไรดิ
อยากเล่นไหม
เฮ้ยไม่โดนถ้าทีมเราไม่แบนอ่ะนี่
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์
รอเล่นก็ได้นะความจริงอะรอเล่นก็ไม่มีใครเล่นนะมึง เออโดนเนี่ยเออโดนเอ้ยอย่าเลย
แบนอะไร
ลิกเตอร์ดีกว่า
อย่าเลยขอร้อง ลิกเตอร์
ไอ้เฮียแบนไฮเตะ
อ้าว
อ่ะแบนบี้อะไรแต่
พ่อ
แบนบี้อะไรปะกู
อยู่ที่ตัวอะไรจะหลุด ถ้าแบนโทนเฮดเอฟมันก็หลุด
อาเลนอาเลนหลุดวะ
ซาต้าไอสัตว์
อาเลนนี่ถือว่าหลุดป่ะวะ
ซาต้าหลุดไงถ้าไม่แบนไอ้นั้นนะ
ขอเหอะขอเหอะ
สตาร์หลุดพีเตอร์ก็ได้เล่นก็ดีแล้ว
ถ้าซาต้าหลุด
เหลือเลนอะไรเหลือเลน mage ใช่ไหมกูได้เล่น mage
เก้า
หน้าไงซาต้าหลุดก้าวกดไป
โอเค มาฝั่งนู้นวีล่าอารัมอเล็กเตอร์เพียบเลย
ไม่มีใครฟาร์ม
โอ้โหโอ้
ถ้าเป็นงานจริงเอาเตอร์อเล็กเตอร์อารัม
เอ้ยแต่ถ้ามีแค่วีล่าก็ไม่ได้อะไรมากนะมีวีล่ามีอลิสเตอร์ก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีอารัมมันไม่ไหวถ้าแบบมันอยู่ทีมเดียวกันแบบอารัมกับอลิสเตอร์อย่างเงี้ยอยู่ทีมเดียวกันกูเล่นไม่ไหวแต่ถ้าอลิสเตอร์ตัวเดียวอารัมตัวเดียวอย่างเงี้ยไหวแล้ว
เหลือพอ
เพราะกูบินคนท้ายๆกูไม่ได้บินคนแรก
เออ ถ้าเป็นงานจริง
เดอะแฟตว่ะ
เฮ้ยเดอะแฟตหน้าสู้ง่ายอยู่มั้งเยน่าด้วยสู้ง่ายใช่ไหม
เยตูดว่ะ นะล็อกซี่ใครขอนั่น
เอาไปเลยเอาเลนดาร์ก
มีเฮียอะไรวะเนี่ย
เอาไงดี ฮะ
เก้า
ก้าวอย่าละอย่าเอาเราอยู่
ไม่เอาไม่ไหว
ทำไมไม่ดีเหรอ
เราไปสู้เยน่าไม่ได้
อ้าว
สกิลหนีมันไม่ได้ดี
ไม่โอแหละ
ยิง
ขนาดนั้น
เฮ้ยแต่เห็นใน TikTok แม่งยิงไอตัวอะไรวะเลวิวอะยิงขี้แรงอยู่ไหมตอนต้นเกมอะเกมมัน bug หรืออะไรวะ
ไม่ มันอยู่ที่ว่าไอ้โรมอ่ะมันจะให้ลาวิวเกิดไหม ถ้ามันตั้งใจไว้ให้ลาวิวเกิดคือมันจะ last kill เว้ยแล้วลาวิวก็จะ นิ่งไปทั้งเกมเลย แต่ถ้าลาวิว kill ได้สองสาม kill ต้นเกมนะ <laughs> เฮ้ยเยิ้มยัน late game อะกูบอกเลย
เฮ้ย skin limited วะเฮ้ยแลกวะแลกวะ
เอ้ยไก่ว่ะไก่ KFC ว่ะ
สกินไม่เตยเลย
พี่เตยถ้าเขาปรับ remodel ใหม่แล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยพี่เตยเอฟเฟกต์อลังการมากขึ้นมีทากบาลด้วย
แบบสมมติพอทุบ skill สองแล้วแบบเป็นเอฟเฟกต์ไก่ทอดตกใส่หัวอย่างเงี้ย
เอออย่างนั้นเลย อัน
มีเสียงไก่ด้วยอย่างเงี้ย
อันติมีเสียง KFC กุ๊ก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 อันติพากลับบ้านก็ขี่รถกลับบ้านเลย
แบบพอกด skill หนึ่งก็ได้มีเสียงกระปากอย่างเงี้ย
เหี้ยพุ่งไปแล้วก็ปากนะ
ตอนละตีก็แบบมึงเอาไก่ไปแดกโป้ง
อะโนโนโน
โนพ่อมึงไม่สลับไอ้เหี้ย
ก้าวแม่งเออ
เออ skin เนี่ย skin เช่าแล้วเนี่ยเออ แม่ง
รู้แล้วว่าสุ่มหนึ่งคูปองไอ้สัตว์
ราคาอีก 300พี่เต้ย
ไอ้สุ่มหนึ่งคูปองยังมาใช่ไหมไอ้เหี้ยกูรู้นะ
เออ
กูก็ได้เหมือนกัน
เออ ผมได้เรียวมาด้วยอันนี้ก็ ไอ skin เช่าไวโอ
มึงเหลือไอ้ไวโอที่ราคา330ใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูได้
อีควายโดนเหมือนกูเลย
100
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เหมาหมดกระดานเลยใช่ไหมพี่เต้ยพวกเราอะ
เออเหลือแค่ skin ไวโอไอ้ที่ราคา300กว่าไม่ต้องมาหลอกแดกกูไอ้เหี้ยกูรู้
ตอนนั้น ตอนนั้นหลับตาซุ่มเลยไอ้เหี้ย นึกว่าจะได้ไวโอสุดท้ายได้อะไรวะยากุซ่าเฉยเลย
โชคดีที่มันออกชิ้นในท้ายถ้าออกชิ้นแรกๆคือเราเกลือนะเว้ย คือของในนั้นเราก็ไม่ได้หาเลย
อ๋อ
แต่เอฟเฟกต์โง่ๆไปไอ้ย่อย
ฝั่งนู้นมีแก๊กป่าวะ ไม่มี ไอ้แก้วไอ้คนเกลือ
แบบ อยาก อยากแบบอยากสุ่มสักหนึ่งคูปองแล้วได้ skin ไวโอมิว skin ไวโอแล้วก็ยากุซ่าติดต่อกันอีกเก้าคูปองรวมเป็น10 คูปองอะได้
skin ไวโอนี้มันไม่ค่อยสวยกูว่ามันดูงันๆอะ
เออมันไม่มีทางกลับบ้านมันไม่ดีมันเป็น limited เฉยๆนานๆครั้งขายยังไงก็ขายเอาดีกลับมาขายเอาดีใช่ไหมพี่เต้ย
ใช่แต่ skin โอมาไม่น่าจะกลับแล้วล่ะ
เออโอมา ถ้าจะกลับมาก็ต้องรูเอ็ดกับ KFC อีกที ไม่แน่ก็มี
ซึ่ง
skin ใหม่ของ KFC มาใหม่หมดเลย อย่างคิดอะไรพี่เต้ยคิดดิเทวนาถยิงไก่มาเหรอ
เอาไก่วิกแซบไปแดกเนี่ย
โรมิงหายไปไหนอ่ะ
เอออย่างนั้นเลย เดี๋ยวรู้
เนี่ย
อ๋อโรมิงคุมไปอยู่
ช่วยผมฟังเนี่ย
ชื่อโรมิงอะไรวะนะ
กล้าดูแลตัวเองไว้ไอ้ควายเดี๋ยวมึง
อูยาโยะ ผมเดี๋ยวผมช่วยตัวเองไม่เป็นไรช่วยตัวเอง
คำพูดมาคุ้นๆ
เฮ้ยเหี้ยแม่
เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะดูแลตัวเอง
โตโตไอ้เหี้ย
ยังไงละมึงแทบแตกดี
กลับบ้านไป กลับบ้านไปเดี๋ยวเขาก็ยิงแตกหรอกไอ้เหี้ย
โป้ง
เจ็บว่ะ
กดไข่วะเสียงมันดูก๊อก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 จังเลยเสียงกดไข่เมื่อกี้
หาย
กูนะมั้ง
ออกพีเตอร์ออกมูลาไหมมูลาเออมูลาโอเค มูลานะคุ้มกว่า โอมาเออ ไอ้เยน่าก็อึดมั้ง
ไปช่วยบอลแป๊บนึง โอ้ยตีมี่ไม่มีติไอ้ก้าวถอยมาไม่เอา กูยังไปไม่ถึงเลยอีกคุย
ทำไมก้าวมันเข้าไปอย่างนั้นวะ
ไอ้มันจะตายอยู่แล้วได้
ตายตายตาย
ได้ ได้เออตีหนึ่ง
เออ ไอ้ก้าวแม่งเข้าโคตรเอ๋อเก็ต
แม่ง ตายหมด ไอ้เหี้ยกู
ไอ้ก้าวไปมึงรีบเข้าตรงว่ากูเพิ่งกลับไปเติมเลือดไอ้หานี่เข้าแล้ว
เห็นอโนอยู่ด้วย
เมดยังไม่ทัน
มันเข้าไปอยู่
กี้กู
มาเลย
ใกล้ๆติมมี่ไอ้เหี้ย
กิ้งไปหาอโนเลย เมื่อกี้กูกิ้งไปหาอโนเลยเมื่อกี้
วิ่งมาทำเหี้ยอะไร
เอ้ยแบบจะช่วยไงช่วยกด skill สอง slow ไงเออ
ช่วยพ่อเยน่าแม่งพุ่งมาแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเดอะแฟตมากไหนก็ไม่รู้ ตอนแรกกะจะเล่นเอลสูนะ พีเตอร์ดีป่ะเอลสู
ไม่อะอย่าเลยถ้าเล่นแค่นี้ยังทุเรศก็อย่าเลยเพราะว่าปิดตีมไอ้เหี้ยแหลกแหลก